นึกระลึกได้เนี่ยเป็นมุสติ นะแต่ไม่จำเป็นว่ากินข้าวก็ต้องนึกเข้าห้องน้ำก็ต้องนึกไม่จำเป็น จิตจะมีสภาวะจำและจะเป็นพุทธานุสติ การระลึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ว่าท่านยังทรงยัง ทรงพระชนอยู่หรือแม้แต่ท่านตอนนี้ไม่ได้ทรงพระชนอยู่แล้วก็เป็นอานิสงส์ ก็จะเล่าเรื่องในวิมานสูตร นะที่อยู่ในปรากฏในพระไตรปิฎก นางฟ้า ดอกบัวขมสีเหลืองนะ นะ มีผู้หญิงคนหนึ่ง อันนี้จำชื่อไม่ได้ ตั้งใจเก็บดอกบัวสีเหลือง และขมด้วยเพราะไม่มีดอกไม้อะไรตั้งใจจะไปบูชา พระเจดีย์ ตั้งใจเฉยๆนะเก็บนะ ระลึกถึงพระพุทธเจ้า ว่าจะไปถวายพระพุทธเจ้าที่เจดีย์ปรากฏว่าวันนั้นกรรมเก่าตามมาถึงพอดี ยังเดินไปไม่ถึงเจดีย์เลย ถูกควายขวิดตาย นะ ปรากฏว่า พระนางคนนี้ ได้ไปอุบัติบังเกิดที่ชั้นดาวดึงส์เทวโลกสวรรค์ชั้นที่สอง มีนางฟ้า เป็นบริวารหลายพันมีปราสาทสีเหลืองทอง มีทิพยวิมานสีเหลืองทองผิวกายสีเหลืองทอง ที่ได้ตรงนี้ เพราะว่าพระอินทร์ท่านเห็นพระอินทร์ก็เลยถามว่าเธอ เธอทำอะไรเธอถึงได้มาเกิดตรงนี้ และเธอทำบุญอะไรมา นางฟ้าตอนนั้นก็เลยองค์นั้นก็เลยเล่าให้ฟังว่า ดิฉันหรือหม่อมฉันตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยได้ไปเด็ดดอก ดอกบัวขมสีเหลืองตั้งใจจะไปถวายพระเจดีย์บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ถูกแม่ถูกควายขวิดตายซะก่อนเห็นไหม เนี่ยการระลึกถึงพุทธเจ้า แม้กระทั่งกรรมเก่ามาแล้วหนีไม่ได้แต่ก็ได้ไปอุบัติบังเกิดที่ดาวดึงส์เทวโลก อันนี้เรื่องหนึ่งนะในพระวิมานสูตร อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของมัตตกุณฑลีเทพบุตร มัตตกุณฑลีเทพบุตรเนี่ย มันเกิดตระกูลอะไรมันเกิดตระกูลพราหมณ์ตระกูลนี้ไม่ไม่นับถือพุทธนะไม่นับถือพุทธเจ้า พระเจ้าเดินผ่านหน้าบ้านทุกวันก็ไม่เคยใส่บาตรไม่เคยยกมือไหว้ พ่อเป็นพราหมณ์เป็นหัวหน้าพราหมณ์ด้วยหยิ่งยโสขี้เหนียว วันหนึ่งลูกชายตัวเองเนี่ย นะป่วย พ่อก็ขี้เหนียวไม่ยอมเอาลูกไปรักษาเพราะกลัวว่าเงินจะหมด นะ ลูกได้รับความทุกขเวทนามาก จะตายอยู่แล้ว จิตก็เลยไปนึกถึง เพราะได้ข่าวมาว่าพระสมณโคดมพระพุทธเจ้าเนี่ยเมตตามาก ถ้าพระสมณโคดมพระพุทธเจ้ามาช่วยเราเนี่ยเราคงจะหายป่วยเขาคิดแค่นี้นะ ไม่ได้พนมมือไหว้ด้วย ปรากฏว่าจิตที่เขาคิดถึงแค่แค่คำว่าพระสมณโคดมพระพุทธเจ้าเนี่ยแล้วเขาได้ตายจริงๆตายปุ๊บเนี่ย ก็ได้ไปเกิดเป็นเทพบุตร นะมีนางฟ้าเป็นบริวารห้าร้อย ได้อยู่ปราสาทวิมาน มีเครื่องทรงก็คือต่างหูเกลี้ยง ก็เลยได้ขึ้นชื่อว่ามัตตกุณฑลีนะกุณฑะเนี่ยกุณฑลีก็แปลว่าต้มหู นะเทวดาเทวบุตรผู้มีต้มหูเกลี้ยงเห็นไหมฮะอานิสงส์ของการนึกถึงพระพุทธเจ้านี่ไม่ได้นับถือนะ แค่คิดเฉยๆว่าอยากให้ช่วยเพราะตัวเองกำลังจะตาย และการนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยอานิสงส์สูง จนพ่อเนี่ย อิตภาเนี่ยได้ไปถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าการระลึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยก่อนตายเนี่ย และได้ไปเกิดเป็นเทวดาเนี่ย เยอะหรือน้อยยังไงพระพุทธเจ้าบอกว่า อย่าไปเรียกเป็นหลักพัน นะต้องเรียกว่านับเป็นโกดโกดโกดหนึ่งเนี่ยก็ประมาณสิบล้าน นะเยอะมากคนที่นึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วได้ไปเกิดบนสวรรค์เนี่ยอย่างน้อยก็ไม่ต้องไปไปลงนรก นะแล้วก็ไปลงอบาย ไม่นานมานี้ได้ดูข่าว ในโลกโซเชียลที่ไฟไหม้จตุจักรแล้วไหม้สัตว์ตายไหมฮะ สลดไหม ถ้าคนที่มีจิตเมตตา ก็จะอุ้ยมันน่าสงสารเนาะเห็นแล้วจะร้องไห้ คนจิตเมตตาจะเห็นอย่างนี้ประมาณนี้ แต่ถ้าคนที่มีจิตเมตตาแล้วเจริญปัญญาด้วยมันจะร้องมาใส่ตัวว่า แล้วถ้าเกิดไอ้ที่ไหม้เป็นกูอะ กูเกิดเป็นงูอะกูเกิดเป็นนกเป็นแมว เราเห็นความอนิจจังไหม เห็นความทุกข์ไหมว่า สัตว์ที่อยู่ในตลาดเนี่ยจริงๆมันมีไว้ขายถูกไหมเปอร์เซ็นต์รอดมันต้องสูงถูกป่ะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะมีคนรวยๆมันไปเลี้ยงอย่างสุขสบาย มันมีมาอยู่แล้วเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ทำไมมันต้องมาตายโดยไฟคลอกตายทรมานขนาดนี้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะ เราไม่เคยเห็นที่ใด ที่ทารุณโหดร้ายเผ็ดร้อนเท่ากับสัตว์นรกและเดรัจฉาน เห็นไหมฮะ ตรงกับที่พระเจ้าพูดไหม อย่างเดรัจฉานที่เราเห็นเนี่ยหมูหมากาไก่เกิดมาเนี่ยตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะ มันจะตายโดยธรรมชาติจริงๆเนี่ยน้อยมาก ส่วนมากด้วยบุพกรรมที่เขาทำมา โดนยิงตายฆ่าตายเอามาเป็นอาหารกัดกันตาย ใช่ไหม ตีตายป่วยตายหิวตายเห็นไหมการตายของเดรัจฉานเนี่ยดีเนี่ยแทบไม่มีมีน้อยตีไปหนึ่งเปอร์เซ็นต์พอ ถ้าเรามีปัญญาเราจะมาน้อมใส่ตัวเลยว่าเออกูต้องทำทุกวิถีทางนะที่กูจะไม่มากลับมาแล้วมาเกิด ยังไงมันกลับมาเกิดเชื่ออาจารย์ ทุกคนแหละ ตายปุ๊บเกิดปั๊บ แล้วเราจะเกิดเป็นอะไรอ่ะ ถ้าเราไปเกิดมาเป็นงูเป็นแมวเหมือนไอ้ที่จตุจักรอะลองคิดดูดิ มันโหดร้ายมากนะ ดังนั้นเนี่ย คำที่บอกว่าเลือกเกิดไม่ได้ เลือกได้ครับณปัจจุบันนี้ เราสามารถที่จะเลือกเกิดกลับมาเป็นมนุษย์ก็ได้เพียงแค่เรามีศีล เราจะเลือกไปเกิดเป็นเทวดาก็ได้แค่มีว่าฮิริโอตตัปปะ นะเข้าใจไหมอานะฮิริโอตตัปปะนะ เกรงชั่วกลัวบาปอะไรอย่างเงี้ยก็ใช่ละอาเขารู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีอยู่แล้ว นะ อยากเกิดเป็นพรหมก็เจริญสมาธิอยู่ในระดับฌาน ตัดกิเลสหมดก็ไปเป็นพระอรหันต์ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีก นะงั้นเราเลือกเกิดได้ ไม่ใช่ว่า เราเลือกเกิดไม่ได้ งั้นการถวายพุทธรูป อย่าสักแต่ว่าถวายให้จดจำภาพพระจดจำเหตุการณ์ไว้โดยเฉพาะท่านเจ้าภาพเพราะท่านจะปลื้มมาก นะฮะจำไว้เลยว่าเราทำตรงนี้ แล้วขอให้อานิสงส์บุญตรงนี้ส่งเสริมเรา ในชาตินี้เลย นะครับ ยกตัวอย่างเช่น หากข้าพระเจ้าเคยสะสมบุญ อันเป็นทิพยสมบัติรูปสมบัติหรือสมบัติจักรพรรดิ ตั้งแต่ในอดีตชาติเป็นต้นมาจวบจนปัจจุบันนี้ข้าพเจ้าขอ เบิก บุญ หรือทิพยสมบัติ ทรัพย์สมบัติเหล่านั้น มาใช้ในชาตินี้เจ้าค่ะหรือขอรับ เพื่อจะได้อะไรคล่องตัวในการทำมาหากิน อาจารย์ก็ขอแล้ว นะฮะ เพราะว่าก็อยาก นั่งรถสบายๆเหมือนกันทำบุญเนี่ย นะมันจะได้ไปแล้วมันนิ่มตูดหน่อย นี่นั่งแต่รถกระบะ เครื่องในเคลื่อนหมดละ นะก็อยากจะสบายเหมือนกันเพราะเราจะได้นั่งไปทำบุญก็ไปขอนะไปไหว้พระก็บอกว่าขอเบิกทิพยสมบัติทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้เคยบำเพ็ญเพียรมา ขอเบิก บริวารทั้งหมด ที่ข้าพเจ้าเคยร่วมบุญกับเขามา ขอเบิกทรัพย์ทั้งหมดที่ข้าพเจ้าเคยฝากฝังไว้มาใช้ชาตินี้ นะแต่ไม่ได้พูดอย่างเดียวว่าขอเบิกเมียทุกชาติมาเจอกันชาตินี้ไม่พูดแล้ววุ่นวาย นะอีพวกนี้เยอะแล้ววุ่นวายเบิกไม่ได้ถ้าเบิกมาเดี๋ยวมาเยอะ นะหาจะเบิกไหมอ่ะ สงสัยเบิกอยู่ใช่ไหมส้ม <laughs> อ่ะลองใช้วิธีจารย์ดูนะตั้งใจนะเวลาไปไหว้พระประธานที่ไหนนะครับ ข้าพเจ้าขอเบิกทิพยสมบัติ ขอเบิกทรัพย์สมบัติ ขอเบิกบริวารของข้าพเจ้าข้าทาสบริวารข้าพเจ้าทั้งหมด ที่เกื้อหนุนกันหรือบุคคลที่เกื้อหนุนกันของข้าพเจ้าทั้งหมดให้มาเจอเจอข้าพเจ้าในชาตินี้ เพราะข้าพเจ้าถึงคราวจำเป็นแล้ว นะที่จะต้องนำมาใช้ในการประกอบอาชีพก็ดีการงานก็ดีขอเลยครับ ขอมาเบิกก่อนเอามันมาก่อนมันก็มันหลงทางไปหมดอะนะเจอชาตินี้เลย นะอาจารย์ก็ขอนะขอเบิกบริวารทั้งหมดนะก็ได้บริวารดีๆมาเยอะนะ อืมกะเหรี่ยงกะลาก็มีเหมือนกันปนๆกันมาแต่ไม่เป็นไรก็เอาเพราะเราต้องใช้บริวารตรงนี้เหมือนกันเรามีของเราตรงเนี้ยเราสามารถเบิกได้ อ่ะต่อไป จะพูดเรื่องพระนางวิสาขาอีกรอบหนึ่ง นะพูดแล้วไม่เบื่อ รูปพระนางวิสาขาที่อยู่บนแท่น นะครับเคยโพสต์ลงไปในกลุ่มแล้วไปหาเอาเองแล้วไปปริ้น ใส่กรอบไม่ต้องใหญ่จะใหญ่ก็ได้ไว้ที่บ้าน แล้วพยายามระลึกถึงพระนางวิสาขาไว้ พระนางวิสาขาเนี่ยเอาย่อๆนะ ท่านเป็น มหาอุบาสิกาและเป็นสตรีรูปเดียวที่ถูกนับให้อยู่ใน มหาเศรษฐีทั้งเก้า ปู่ท่านก็รวย นะไม่ได้รวยเพราะบังเอิญด้วยปู่ก็รวยพ่อก็รวย เพราะว่าท่านทำมา ท่านเคยเกิดในสมัยพระเจ้าองค์ก่อน นะท่านก็มีชื่อของท่าน นะ เดี๋ยวถ้าจำไม่ผิดชื่ออะไรสังฆาสังฆา ท่านสังฆาทาสิกา ชื่อเก่าของท่านในสมัยพุทธเจ้าหนึ่ง พุทธเจ้าชื่ออะไรนะต่อยจำไม่ได้ละ พุทธเจ้ากัสสปะ นะ แต่ชื่อสังฆาที่สังฆา ธิกาตะเกียที่พูดอย่าลืมอีกแล้ว ด้วยบุญนะ แล้วท่านก็มาเกิดเป็นพระนางวิสาขา นี่รวยนะ พระนางวิสาขาเนี่ยอายุยืนหนึ่งร้อยยี่สิบ บรรลุพระโสดาบันตอนอายุเจ็ดขวบ ฟังธรรมจากพระเจ้าผ่านม่าน ไม่ได้เห็นหน้าเลยบรรลุพระโสดาบันก็คือมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ดังนั้นใครที่เป็นพระโสดาบันแล้วเนี่ยยังมีเซ็กส์อยู่แต่งงานไม่ใช่เรื่องผิดปกติ พระโสดาบันมีเซ็กส์ได้ครับแต่เขาไม่ละเมิดศีล นะพระโสดาบันมีความโลภได้แต่ไม่ขโมยของใคร พระโสดาบันโกรธได้แต่ไม่พยาบาท ไม่จิกหัวตบใครไม่ขยุ้มหัวใครแค่นี้ ปัญญามีเพียงน้อย นะเจ็ดขวบบรรลุโสดาบันนะฮะท่านแต่งงานท่านมีลูกทั้งหมดยี่สิบคน นะผมไม่งอกสักเส้น อายุร้อยยี่สิบ ท่านอยู่ท่ามกลางลูกหลานของท่านเนี่ยมากมายมหาศาล นะเยอะมาก พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย เคยถามอ่ะ คนไหนอ่ะพระนางวิสาขาเนี่ย เห็นนั่งรวมๆกันเห็นไหม แยกไม่ออกอ่ะ คนแก่กับคนหนุ่มสาวนั่งด้วยกัน ดูออกตอนไหนตอนพระนางวิสาขาลุกขึ้น เพราะท่านแก่แล้วก็เอามือยันพื้นถึงรู้ว่าคนนี้คือพระนางวิสาขา เพราะท่านมีวัยงามไม่แก่ พระนางวิสาขาเนี่ย เป็นผู้ทำนุบำรุงพุทธศาสนาของเราเนี่ยก่อเกิดประโยชน์สูงสุด ผ้าอาบน้ำฝนที่ทำให้พระภิกษุไม่ต้องเป็นชีเปลือยเนี่ยก็พระนางวิสาขา นะ ต้องไปยกความดีความชอบให้ท่านแล้วยังมีอีกหลายประการ นะฮะวันพระที่มี แต่ก่อนเราไม่มีวันพระนะ เดรัจฉีเนี่ยก็มีปริพาชกก็มี ศาสนาไม่ใช่ศาสนาพุทธมีพระเจ้าพิมพิสารก็เป็นคนขอ ให้มีวันพระบ้าง ให้วันเพ็ญเนี่ย นะเป็นวันพระของพุทธเจ้าเห็นไหมอันนี้ก็ยกความดีความชอบให้พระเจ้าพิมพิสาร ทุกอย่างมีที่ไปที่มาหมด เหมือนอาจารย์เคยเล่าว่า อย่างผ้าไตรจีวรเนี่ย นะที่ใส่ผ้าใส่อยู่ทุกวันเนี่ยนะ ถ้าเราคลี่ออกมามันจะเป็นตารางตาราง นั่นคือ รูปแบบคันนาของชาวมคธ ผู้ที่เป็นดีไซเนอร์ก็คือพระอานนท์ นะครับพระอานนท์เนี่ยเป็นดีไซเนอร์ นะมีคุณประโยชน์ เคย เลื่อน TikTok แล้วเลื่อน Facebook แล้วเห็นไหมที่เขาออกมาพูดว่าอย่าถวายน้ำพระไร้สาระ เคยไหม ถวายข้าวพระทำไม ไร้สาระ พวกนี้ลงนรกนะ ไร้สาระตรงไหนอ่ะ อย่างนี้ก็ไม่ต้องทำบุญให้พ่อแม่แล้วพ่อแม่ตายก็โยนลงน้ำไป พวกเนี้ยศึกษามากแล้วมันเพี้ยน ความรู้มันเยอะ มันเยอะจนมันล้นน่ะแล้วจนมันเป็นการปรามาส นิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาความกตัญญูเนี่ยเป็นเครื่องหมายของคนดี ตอนพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านปรินิพพานไปแล้วเนี่ยนะครับ พระอานนท์ท่านยังไม่ได้สำเร็จพระอรหันต์นะ ร้องไห้หนักมาก ทุกข์คิดถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่สุด พระอานนท์เนี่ย นำภัตตาหาร ไปถวาย ตั้งแต่วันที่พระเจ้าปรินิพพานที่กุที่ เรียกกุฏิก็แล้วกัน นะของพระพุทธเจ้าทุกวันนะครับ พระอานนท์ทำไปปูที่นั่งปูที่นอนไปถวายภัตตาหาร ทั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสิ้นพระชนม์แล้วปรินิพพานไปแล้ว ดังนั้นพวกที่บอกว่าถวายน้ำพระทำไมพวกนี้ทำไม กำลังด่าพระอานนท์อยู่นะ พระอานนท์เป็นพุทธอนุชา พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ฉันน้ำของเราหรอกครับไม่ได้ฉันข้าวของเราหรอกครับ แต่เขาเรียกว่าเป็นพุทธบูชาเป็นความกตัญญู ระลึกถึงคุณพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มันไม่ได้ผิดนะ แต่นั้นไร้สาระอันนี้อย่าไปทำนะพุทธแท้ไม่ทำ มันก็เลยงงอยากจะถามว่า ไอ้พุทธแท้พุทธเทียมเนี่ยมันแยกตรงไหน พุทธแท้มันกินอะไรอ่ะแล้วพุทธเทียมมันกินอะไรวะ เป็นพุทธแท้ตั้งแต่โคตรพ่อโคตรแม่มึงหรือเปล่า หรือเป็นพุทธแท้แต่จริตเพิ่งจะเป็นเมื่อไม่นานมานี้ ดังนั้นเนี่ยคำว่าพุทธแท้พุทธเทียมไม่เคยอยู่ในหัวของอาจารย์ นะ ถวายได้ทำได้ ความสุขของเรา นะทำเลยครับ อาจารย์หนูตั้งพระพุทธรูปแบบนี้ถูกไหมจริงๆก็คือถูกถูกใจคุณนะถูกแล้ว ขอให้คุณไหว้คุณกราบไปเถอะอยากถวายอะไรก็ถวาย ไม่ได้ผิด แล้วก็อย่าไปดราม่านะ โอ้ยคนบางคนถวายรถพระแพงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ การถวายของประณีตมันมีในพระไตรปิฎกมาแต่สมัยไหนตอนไหนแล้ว แล้วท่านรู้ว่าสมัยก่อนก็ถวายอ่ะสมัยเราอ่ะชิดซ้าย นะ อนาบิณฑิกาเศรษฐีเนี่ยเอาเหรียญทองคำเนี่ยปูพื้นเนี่ยนะ ให้กว้างที่สุดเพื่อซื้อพื้นที่ ในเชต นะในเชต เพื่อสร้างเป็นวัดเชเชตวันนะ อนาบิณฑิกา เพราะในเชตเนี่ยกวนประสาทไม่อยากจะขายเขาบอกว่าเอาเหรียญทองคำมาปูได้เท่าไหร่ก็ก็เท่านั้นเอาพื้นที่เลยอนาบิณฑิกาเศรษฐีเอาเหรียญทองคำปูพื้นเป็นพื้นเป็นวัดได้ แล้วก็ฉลองวัดนะ หมดสิ้นเงินไปประมาณหกสิบหกสิบเดี๋ยวก่อนหกสิบกว่าโกดหรือร้อยกว่าโกดผมจำไม่ได้โกดหกสิบล้านบาทไทยสมัยก่อน หนักกว่านะ รู้ทำบุญเนี่ย แล้วจะยิ่งนางวิสาขาเนี่ยอันนี้หนักเลย ผ้าเนี่ย ว่าแพงแล้วเนี่ย นะ ราคาเป็นร้อยกว่ากหาปณะ นะพันกว่ากหาปณะนางวิสาขามาแพงกว่า นะปูทับเลยนี่เขาบัฟกันขนาดนี้ เขาถวายของที่ วิจิตรมากๆในสมัยพุทธกาลเนี่ยเขาทำกันจริงๆนะแต่ถามว่า พระท่านรับไปอ่ะก็แล้วแต่ท่านถ้าท่านเอาไปใช้ในทางดีก็ดีไปถ้าท่านเอาไปใช้ในทางไม่ดีไม่ใช่ธุระเราแล้วนะ เราได้บุญแล้วแต่ท่านก็ไปลงนรก นะก็แค่นั้น ดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปนั่งวิเคราะห์ มาแล้วแต่ท่าน ถ้าท่านรับทานของเราไปสังฆทานเราไปแล้วท่านไปทำไม่ดีท่านก็ไปรับผิดชอบเอง แต่เรา ได้บุญไปแล้ว นะได้อานิสงส์ บุญของเราตรงนี้เป็นที่เรียบร้อย นะ งั้นวันนี้สรุป เรื่องราวต่างๆเรื่องทานเรื่องสังฆทานแล้ว นะครับว่าต่อไปเราจะทำแบบนี้ วันนี้จะขายสังฆทานที่มีสังฆทานเสริมชุดละสองร้อยวันสุดท้ายแล้ว ครั้งหน้าไม่มีแล้วนะ แล้วก็ ครั้งหน้าก็จะเป็นอย่างที่อาจารย์บอก นะครับทำตามแบบนี้และไม่ต้องถามเหตุผล นะ จะมีกี่กลุ่มล่อหูอาจารย์ไม่ได้หรอกไอ้ลายกลุ่มอ่ะบอกก่อน ทิพยจักขุอาจารย์ยังดีอยู่นะ หูก็ดีแต่ก็ไม่พูด นะห้ามถาม นะทั้งสิ้น อาจารย์ตัดสินใจตรงนี้ไปแล้วนะก็ไม่ต้องพูดถึงนะ อธิบาย นิดนึงคำว่าทิพยจักขุญาณ ทิพยจักขุเราแปลว่าตาใช่ไหม พวกที่บอกว่าเนี่ยลืมตาแล้วเห็น เห็นผี เห็นด้วยตาเนื้อตาทิพย์พวกตาทิพย์แบบตอแหล ไม่มีหรอก คนเรามันจะมีตาทิพย์ได้ยังไงวะ ตาทิพย์ต้องคู่กับร่างทิพย์ร่างทิพย์คือเทวดา เทวดาพรหมเนี่ยท่านจะมีตาทิพย์เพราะกายท่านเป็นทิพย์ใช่ไหมฮะไม่ไม่ต้องอาบน้ำก็หอมมนุษย์เนี่ยวันเดียวขี้เต่าเขียวเลยจะบอกว่าตาทิพย์แบบผิดตอแหลเลิกนับถือ คำว่าทิพยจักขุแปลว่าอะไรใจเห็นเหมือนตา เขาเห็นด้วยจิต เหมือนอาจารย์เห็นอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะถามอาจารย์เห็นด้วยตาเหรอไม่ใช่ตาเนี่ย ตาอาจารย์เนี่ยสั้นห้าร้อยเอียงด้วยยาวด้วยถอดแว่นเนี่ยมองหาอะไรไม่เห็นเลย มันจะมามีทิพยจักขุญาณบ้าบอคอแตกอะไร เนี่ยเสียบปลั๊กเสียบผิดเลย งั้นงั้นนั่นสิ่งที่เป็นทิพยจักขุจำไว้นะฮะคือเขาเห็นด้วยจิตจิตเขาเนี่ยจะเห็นในจิตของเขาแล้วเขาจะมาพูดออกมา เหมือนอาจารย์เห็นอะไรอาจารย์ไม่เห็นด้วยตาตาเนี่ยใช้ไม่ได้ ตาไปบริจาคไปก็ไปก็เอียงยาวๆนี่แหละไม่ได้ประโยชน์มากหรอกแต่มันเห็นด้วยจิตคือจิตเห็นประดุจตา งั้นเนี่ยคำว่าตาทิพย์ไม่มีเลยหรอกถ้าเราตาทิพย์จะใส่แว่นทำมะเหกอะไร จะต้องว่าใส่ตาทำไมในความเป็นทิพย์แล้วมันจะต้องไม่เสื่อม ถูกไหมงั้นเทวดาเท่านั้นที่จะมีตาทิพย์ได้ งั้นคำว่าทิพยจักขุคือเห็นด้วยจิต นะไม่ใช่เห็นด้วยตาเนื้อ ตาเนื้อคู่นี้ไม่สามารถเป็นทิพยจักขุได้ นะอันนี้ฝากไว้ด้วย นะครับ